ไม่เจอ โอ้ โอ้ จับเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายสบายดีสุขุสุขคนนะครับ พี่น้องพะเลาะครับมันครับโอ้ยลายมือลายเว้นครับ ไม่ได้ลงน้ำคลองครับไม่ได้ลงมากับพระเอกครับ เพิ่นไม่อยากให้ลงมาแหละครับ <laughs> เพิ่นบ่หมานเพิ่นว่า แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นลงเพิ่นลงคนเดียวกับบ่หมานครับ อืมก็เลยห้องตู้ลมพะเลาะลงมานํครับมื้อนี้ครับมื้อนี้นะครับ ฮะ ดึงดึงลงไป นะครับ เอาใกล้ๆกันนี่บ่ดี ลมพะเลาะนะครับกับพ่อหนูน่าจะเริ่มครับพี่น้องครับ อันนี้กะ พระพีพระนองนะครับไปยามเบ็ดครับแต่ก่อนสิไปกับไส้เบ็ดซะก่อนครับ คือปลาบอดนะครับ <laughs> ดักไว้สองหลังครับอันนี้ครับตุลมพะเลาะก็เคยเอ็ดคลิปเป็นพีเป็นน้องเบิ้งนะครับเบ็ดจอมครับเนี่ย อันนี้เบ็ดเบอร์แปดครับ เหยื่อยังบ่ทันบ่ทันหู้ครับเหยื่อนี่ครับ ถือว่าสัมมาปิครับแล้วแต่จะหาได้เหยื่อ ส่วนมากแล้วก็เป็นลูกปลาดิน <laughs> เหยื่อลอยครับใส่แล้วก็ตัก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 ตำนานเนี่ยนะครับเหยื่อลอย นะ ใส่ใกล้กันเห็นไหมปลาเป็นบ่อนอยู่แถวแล้วนี่นะครับ
บอก
ตัวนี้เป็นรอบกุ้งครับพี่น้องครับ ว่าได้หลายจักเสือ ตัวหันบ่ได้หลายเห็นว่าเนี่ย ตัวหันบ่ อู้รอบใหญ่ครับรอบปลาครับตัวใหญ่ลงมาจากครึ่งครับ อู้เด็กเกือบเต็มคู่ครับ เกือบเต็มคู่ถังนี่ครับ อู้นะฮะ ครับวันนี้นะครับใช้เบ็ดไว้ฮะ
หางเครื่องขึ้นเนี่ย
ฮะ
หางเครื่องขึ้นมันจะก็มอง
เลาะ
มองมอง
ผู้เฒ่าโบราณนะครับเพิ่นเว้าเพิ่นบอกลูกบอกหลาน ตื่นเช้าให้มีเก้าแนวยามครับพี่น้องครับยามมองกันครับพี่น้องครับใส่เบ็ดกันใส่หมอนะครับเบ็ดเพียรเวลาเขาจังยามครับ สำหรับที่ อยู่ดอนเกษตรครับ ทางฝั่งสปปลาวเศร้าแล้วครับว่าคุ้มค่าน้ำมัน ได้สองตัวครับวันนี้กดเครื่องครับสี่กิโลกับสี่กิโลแปดนะครับ นะ เข้ากันเลยกู้มาเลยครับจะให้กับว่าได้เลยกู้มา น้ำมันลิตรละ สี่สิบบาทสี่สิบกว่าบาทครับ มองนี่กับมาใส่น้ำกันแหละครับ พิษกันก่อนจีสุกกันลงเหือนี่ครับ <laughs> แปดเส้นครับ เพิ่งได้ไปสี่ตัว วันนี้ก็ยังมิดจัดอยู่ ครับว่าเป็นยังครับ ครับลุ่นไปเรื่อยๆนะครับลุ่นไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นสะดุ้งของผู้ช่วยอานนท์สุวรรณ นี่แหละครับตัวลมพะเลาะนะครับมาเอาอีปูอยู่นี่แหละครับ สองมือเลยยังมองไหมครับ อย่าอีปูอีกแล้วเด้อ อาปิ้งปนบ่ครับพี่น้องอีปูครับแซ่บอยู่บ่ครับพี่น้อง เฮ็ดจะได้กินแน่ครับ อืม เฮ็ดจะได้กินแน่อีปูพี่น้อง ผู้ว่าคนกะ ออม ออมออมเลือด บางคนก็เอาหน้าอกปูนไปทอดครับ อืม แขวดีครับโอ้ ติดตามแล้ว ยันหางมันหักแล้ว ผู้บางคนก็ ตัวลมพะเลาะครับ ส่วนมากแล้วก็แกะเอาเอิกมันนะครับ แกะเอิกมันแล้วก็ไปตำแล้วก็ไปคั้นเอาน้ำมัน คั้นเอาน้ำมันก็ไปแกงอ่อมนะครับเรียกว่าแกงอ่อมเลือดปู นะครับเมนูซื้อเมนูมัน อืม เอากระดองมัน เอาอ่องมันหรือว่าเอากระดองมันนะครับพี่น้องครับ แกะไอ้ ขูดเอามันมันแต่ละออแต่เรามาร่วมกันเนี่ยมันเต็มนะครับ สิบตัวสิบกว่าตัวเด็กก็สิได้อยู่ว่างสองสามออกนะครับโอ้แซ่บนะครับนะไอ้ย่างไฟ พี่น้องไทยย่อเท่าเทนนะครับเพิ่นสิบ่ใส่น้ำหลายครับพี่น้องครับใส่แกะอองมันแล้วก็ เอาขี้มันออกนิดนึงก็เอาอองมันใส่เลยครับ <laughs> พอแต่ไอ้อ้อสุกนะครับ ลูกหลานหลายกับแบ่งให้คนละอองคนละอองคนละอองไปไทยย่อเท่าเทนครับ <laughs> อาหารของพี่น้องไทยย่อจะเน้นผักชีผักหอมเยอะๆอืม ถ้าปลา ถ้าปิ้งปลาก็เป็นประเภทปิ้งปลาทรงเครื่องครับ อืมปลาปลาเพาะเลยครับเป็นมักปิ้งทรงเครื่องหักเครื่องนะครับ <laughs> ห่อด้วยเครื่องเทศครับพี่น้อง พริกไข่หมักพริกปลาแดกแก้วพกปลาพจรสแล้วก็เอาปลาห่อแล้วก็หักเครื่องปิ้งแบบนี้
จับจับ
คือจักวะนะ นะเพิ่นมาติดจักแล้วครับพี่น้องครับ แล้วแล้วแรกกะ เช่นเลยครับบัวหวานครับปลากะปลาบ้องกับบ่ได้จักตัว ทางเหนือครับ เอาใจซอยที่เฮานะครับเอาใจซอยทั้งทั้งเครื่องครับเครื่องจักรกับบ่ติดเออตอนนี้สงสัยน้ำมันหมด บัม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  เอาเลยพี่ยาว โอ้ย ครับเช้า บรรยากาศยามเช้ากับฝนขึ้นที่ต้องสีตกนะครับพี่น้องข้างจังหวัดอื่นเป็นจังไงเนาะ เมื่อคืนนะครับ สี่ทุ่มนะครับฝนตกครับ แต่ย่ามมันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เอสหน้าดำก็ยังคุกอังเนี่ยครับน้ำยังบ่มีครับ ฝนก็ตกแห้งอยู่แต่ว่าบ่มีน้ำ แห้งไปแล้ว เบิ่งฟังเล่านะครับพี่น้องเบิ่งฟังเล่านะ เบิ่งแต่ฟังไทยล่ะ พี่น้องพี่น้องพี่น้องน้ำก็คุณพี่น้องเอ้ย ปลากอดป้ายครับโอ้ย เลี้ยงปลาเอ็ดปลาแดกครับพี่น้องเอ้ยปีนี้ <laughs> พี่น้องทางบ้านตันทาครับ เลี้ยงปลาไม่ทำปลาร้า <laughs> เขียดหมานะครับ มามือใดกับตัวนี้แหละครับมามือใดกับตัวนี้แหละครับที่ บ่เอ็ดไอ้ไข่นาไข่หนวดครับมือนี้สิเป็นจังไดบ่ ถ้าคุณจะบ่ได้ไอ้ใช่บ่ โอ้ ยังเหลือจากเพียดเดี๋ยวนี้ โอ้แต่ว่าใส่ตัวนี้เราไปติดๆเลย โอ้โธ่
นี่คือแค่สบุนอีกตัวนึง
<laughs> ที่แล้วก็สิไปไหลมอมพี่น้องเอ้ย อวยก่อนครับพี่น้องอวยก่อนเด้อ โอ้ยก้อนเด้อ เสียงหมอเป็ดว่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอวยสามสิบองศาโอ้ยลำเลียงไปซะเนาะ เลียงกับ พอง่วไปไหน ไปป่าเครื่องสมือสมือเถอะวะลูกเก่าลงบ่เห็นตัวกันบ่ อ่า รุ่นเลยครับอยากกระพริบตาครับ เพียดหมานเขาเฮายากกับพริบตาเด้อพี่น้องเด้อ ขึงตาไว้ โอ้สะดุ้งนะครับอันนี้ของพ่อบุญครับ เขาเรียกว่ารวงสะดุ้งพเนจร มูได้ทั้งใดกะหุบไปเมียสั่งลงใต้กะลง เมียสั่งขึ้นเหนือกะขึ้น <laughs> ไปใส่แล้วเอาบ่ได้ตึกดอก บ่มีเวลาตึกดอก <laughs> เอาละครับพี่น้องครับมาเพียรต่อไปครับพี่น้องครับ มาลุ้นครับ อู้ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ว้าย มาแม่แม่มาช่วยกันนะ
โอ้แรงเลย ไปใกล้ผู้จังแล้วบอกมันไอ้บอกเห็นต้นกู เห็นช่างกูทูดเนาะ
โอ้ผู้ใดป่าบ่พ่อก็ตักเอาน้ำกระสังนี่แล้วไปกินวะ โอ้ยเอาละวะพออาหารเนี่ย โอ้ย
โอ้ยเมื่อย
อืม ยกเพีย
โอ้กูหลังโอ้กินแล้วตัวนี้หัน ปาสนะ
<laughs>
หมอแม่
โอ้น้ำคือคุณเทเป็ดวะ ป่าตายยี่บ่
ว่าจะตายแล้ว
โอ้
เอาเป็ดก่อนเสียบก่อน
โอ้เป็นผู้ใดมากินเบียร์เหล้าอยู่นี่ครับพี่น้องครับ <laughs> เอาลงมาโอ้
โอ้ ขาดตกน้ำไปนี่แม่
มันยังคือไอ้ ทักที่เที่ยวลงมาใช่ไหม โอ้บ่ฮอดครับพี่น้องบ่ฮอด <laughs> เออ ไอ้มองแกบ่เนี่ย
มองแล้วเบ็ดเนี่ยเพียบเลย
ผิดคาด
กิน
กินนี่วะ
คนนี้ใส่แค่เหล้า
นี่ก็ใส่แต่ข่อยสิโยนนี่ได้นี่
โยกโยนอย่าง
เพียงเลยนะ
เรียกมาซิดเบ็ดได้ยังไป
อะ
ซิดเบ็ดจะมือนะอยู่นี่ท้ายแพร่ตัวเนี้ยเพี้ยนลายบ่อยู่นี่
บ่มีครับ
มีอย่างเพียอยู่ฮะ
มีแต่ของประเสริฐแต่ว่าบ่แม่นเพียกไอ้ตะโปมเราเราบ่ได้แก้ออก
บ่เพีย
นี่เด้ ใช่เพีย
บ้ามานั่งอยู่ในแก้งอยู่นะครับเถอะ
มันบ่บ่กินปลามันบ่เข้าน้ำลงครับนี่
บ่ล่องเอานั่นเบิ่งบ่ล่องเอาเหยื่อเหยื่อห้ำมันนะลง
เดี๋ยวถึงนี่ครับ
เหยื่อเหยื่อตะกร้อนะ
นี่ห้ามปลาห้วย ข้ามองบ่เพียกมีเพียกหลายบ่
เพี้ยนหลาย จากเพี้ยนจากเพี้ยนจากมองแต่ว่า บ่ได้
แก้เลย
แก้แก้บ่ได้ขัดจริง
มีของตัวพวกเดียวจะมองทิมมองนี่ ตัวพุ่นก็บ่ได้
ป่าสุดเร็วสวดตะหงคนนี้ ข้านมาแล้วตะหง
โอ้เจ้า มันได้
<laughs> กำลังแปลงเพียดอยู่ครับพี่น้องนะ
โอ้ย
นี่
ครับพี่น้องครับ พี่น้องทั้งกาฬสินธุ์ครับ หาอยู่หากินอย่างไรเนาะฝนตกอยู่ตี การกบการเขียด
มา มาเถอะ
ใส่ลวงใส่แห้ว ถึงผู้แล้วนะครับเนาะ อ่าพี่น้องครับเดี๋ยวให้เป็นโอ้ผู้ด่ามาแล้วครับเจ้าของไอ เจ้าของไอ้ห้านสะดุ้งพระเดชจรครับ
คุณด้านด้านน่ะด้านฟ้าคุณโทษโทษคุณอ่ะ
ย้ายไปโอ้ ปลาโชขาอักล่าเลยพี่น้องครับ โอ้สุพนน้ำหาปลาครับ อืมง่ายไปง่ายมากกับห้านสะดุ้งครับวันนี้ เออโอ้ยเลย
โอ้ยเอาหัวหันมาเกลือนี่เด้อ
พูดเลยพูดเลย
โอ้ยนึกไปเวียงทั้งพยาน
อืมโอ้ ได้จะ ได้จะตักแล้วฮะ
โอ้ยแต่ย้อนเกลียวแล้วมึง
โอ้ขันไหลมองครับเป็นไหลมองเมื่อกี้นะครับพี่น้อง
แม่โคตร
ไหลมองค่ะ ได้สองตัว
เอ๊ะห่วย
พอกตันยวน
เกลือแล้วว่านนี่มันเกลือเนี่ยมันนี่เขามีมีเอาหัวหารเจ้า เออเกลือเนี่ยเขาเกลือเพื่อละว่านเนี่ย ตามหัวมันดอกปลามือนี่ปลาปลาใหญ่ทุกคน ไม่ได้ ตามทิมเนื้อแล้วล่ะนี่
<laughs> เออครับตักยกเอายกเอาอยู่ครับพอกตัญญูครับง่ายห้าสะดุ้งมากนะครับมาปะโยแพ้ไปละ แพ้เพิ่นต้นดิ
แค่คนนี้
ไม่ได้ลงป่าบ่คือมิจิลี่อยู่
ไม่รู้ยังเขาบ่ลงให้เขาเจ้า มันลงในเจ้า
เอ้ยว่าละ ป่า
ลงทุน
บ่อยากเป็นลูกน้องป่า
ที่เกลือให้นี่นะ
เอ้ยไปซะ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 
ลงทุนจักแสนนึง เกลือมันผูกคนได้สามแสนเศร้าบาทเดียวเลย
ผู้ช่วยไพวันชัยภูธร ได้ยังโตเด็ด เด็ด
บ่ได้ตามเบ็ดครับ
บ่
มันบ่ได้เฮ้ย
แต่รอบ
นี่
ได้บ่รอบป่ะรอบป่ะ
เศร้าเด้ ไปก็ตะบัน
ป่ารอบได้บ่
ได้ผย้อนส่ง
โอ้ ป่ามันที่แต่ปลานิ่นมา
บ่ยาม บ่บ่ยามมือนี่มือดิ
ปลานิ่นปลานั่นเนี่ย
สองมือยามเพิ่นนึงกว่าเห็นคือว่านี่ป้าทุกกระเต็บกระติกกระเต็บนี่
ลากขึ้นอยู่บริษัทเนาะ
เออโจ
โอ้เราบ่มีจักตัวอีหลีบ่ บ้าบ่พื้นป่าเบ็ดเฮาอีแล้วสิบ่มีจักตัวอีหลีบ่ หากิน บ่หมานพี่น้องเอ้ย <laughs> อายาเบ็ดมันมัดก็จังมาจะ เอามีสิ่ง
ตายอยู่บ่ทัน ตายอยู่บ่
สิบห้าตัว
อ๋อตัวบักใหญ่หั่น
แม่น
ฮ่า นี่เขาแค่ตัว ยุบยุบยุบใครดอก ปานไปจะเบิดวัน
จัง
ปลาไปเที่ยว
เอาละครับนะครับมีอาการหรือเปล่า ให้มันโดเลยนะวะ
มีอาการเลย
<laughs> ที่มันเล่นมาจันนะ
ยุบยุบยุบ
อู้ตะเวนกันครับ ใหญ่กาหนาบานอยู่มัน
ยังลอยอยู่ป่านู่น
ฮะ
ลอยอยู่
ตะเวนใหญ่กาหนาบานแล้วครับพี่น้องครับ อู้ ทางเมืองนครนะครับทางเมืองนครกันฝ่าจางปางเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย หากินตั้งแต่ตีสี่ตีห้าครับยังบ่ได้จ้าเก็ดเลยมั้ยนี่ เอาชุดท่าที่เราจะประเภทเบ็ดเท่านะครับ อู้จุดสวยเลยครับพี่น้องครับ ตะเวนขึ้นมา
เพื่อไว้ไปแล้วก็เพื่อมัน
ข้าอย่ามองครับพี่น้องไปแต่เช้าพุ่นเด้อ ข้าอย่ามองข้าเพิ่นไหลมองครับ นี่ นะ ปลาก็ประมาณเพิ่นได้ปลาย้อนไหลมองก็ได้ปลาย้อนสามสิบตัวครับพี่น้องครับนะ เบ็ดเขตสุดท้ายเราสุดท้ายแล้วครับ ถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็แปลว่าวันนี้ฟาว เอาเอาเอาพี่น้องอ้าวเขตสุดท้ายครับพี่น้องครับ ได้ใส่ตะขอบ่ครับพี่น้องครับ ปั๊มเลยปั๊มเลยครับพี่น้องครับดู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  ดูดูดู ให้ดุใหญ่พาดใหญ่พาดใหญ่พาดใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องโอ้ เฮ้ยจิบเลยเฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยในที่สุดก็มา โอ้ยหลังสุดท้ายใช่ไหม โอ้ยเสุดท้ายหลังสุดท้ายครับ โอ้ตัวนี้ โอ้ ผลงานครับพี่ครับ
ฮ่า ยังไป
มาดู สองโลขึ้นเนาะ โอ้ยพี่น้องเลยใครหน้าใครหนวดครับโอ้ย
สามโล
เกือบสามโลไปเลยครับตอนนี้ครับ
ฮ่า
เอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขายหน้าขายหนวดครับพี่น้องเห็นไหมครับ เดียวสุดท้ายหลังสุดท้ายครับ โอ้ยเหยื่อเด็ดเท่ากับเอ็ดงานครับพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสุดท้ายหลังสุดท้ายครับพี่น้องครับ
บุญหลายแล้วหาก็ได้ปลา
โอ้ยว่าใครหน้าใครหนวดครับพี่น้อง อืม เก็บเป็นอ้ามครับ
กูมาแล้ว
บ้านเมืองคนได้สามโลสี่โลปัดตัวแล้วพวกนี้ นะครับหลังสุดท้าย อะไรครับ เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ จากลาพี่จากลาน้องนะครับกลับบ้านก็จะลืมนะครับก็ไลค์ก็แชร์นะครับ นะให้กำลังใจกับทีมงานของเฮานะครับทีมงานคนหากินกับแม่น้ำโขงทีมงานคนริมโขงนี่แหละครับนะ นะ ใส่เบ็ดใส่ม่องครับซึ่งเป็นการอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่ง วิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณครับพี่น้องครับในการใส่เบ็ดใส่มองหาเลี้ยงครอบครัวแล้วครับได้หลายก็ขายครับได้หน่อยให้กับพอจะได้กินนะครับ พบพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีสุขคุณสุขคนนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับ